みなさんこんにちはสวัสดีค่ะ มาพบกับช่องภาษาญี่ปุ่นก็แค่ปากซอยนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าคำว่ายุ่ง ในภาษาญี่ปุ่น สามารถใช้คำว่าอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคำแรกกันเลยค่ะ 忙しい忙しいยุ่ง今日は忙しい今日は忙しいวันนี้ยุ่ง今忙しい今忙しいวันนี้ยุ่งいつも忙しいいつも忙しいยุ่งเป็นประจำหรือยุ่งตลอดเลยคำต่อมาとても忙しいとても忙しいยุ่งมากคำว่าとてもนะคะแปลว่ามากค่ะสองคำนี้มารวมกันとても忙しいแปลว่ายุ่งมาก空いていない空いていないไม่ว่างคันจิตัวนี้นะคะมาจากคำว่าอาคิมัสหรืออาคุที่แปลว่าว่างค่ะพอมาอยู่ในรูปไอเตอิไนหรือไอเตอิมาเซนนะคะเป็นรูปปฏิเสธก็จะแปลว่าไม่ว่างค่ะ時間がない時間がないไม่มีเวลาคำว่าเวลานะคะก็คือ時間時間時間がないหรือ時間がありませんแปลว่าไม่มีเวลานั่นเองค่ะและอีกคำหนึ่งนะคะที่นำมาฝากกันก็คือโทริโคมิจูโทริโคมิจูแปลว่ายุ่งอยู่ค่ะโดยคำนี้นะคะเป็นคำที่ค่อนข้างทางการนิดนึงหรือว่าใช้ในเชิง business นะคะซึ่งก็แปลโดยตรงว่าอยู่ระหว่างการทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะหรือว่าแบบยุ่งอยู่โดยตัวอย่างประโยคนะคะก็คือお取り込み中失礼いたしました。こちらの資料に目を通していただけませんかขอโทษที่รบกวนตอนที่คุณยุ่งอยู่นะคะรบกวนช่วยดูเอกสารนี้คร่าวๆให้หน่อยได้ไหมคะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างประโยคการใช้ค่ะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่นะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมรับฟังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ